ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า วันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญ ได้ตัดสิน ให้คุณพิธาอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล พ้นคดี ถือหุ้น ITV คนไทยนะครับหลายคน ก็แสดงความดีใจ ให้กับคุณพิธา ผมก็เป็นคนหนึ่ง ในกลุ่มนั้น คำถามที่คนไทยทุกคนต้องถามเนี่ย ก็คือว่าคดีคุณพิธาเนี่ย รับเพื่อจะมาตัดสินตั้งแต่แรกทำไม นักร้องที่ไปหาเรื่องคุณพิธา ว่าไปถือหุ้น ในบริษัท ITV ที่ชัดเจนมาก แล้ววันนี้ศาลก็วินิจฉัยออกมาแล้ว ว่าไม่ได้เป็นบริษัทสื่อ นะครับหมด สภาพไปตั้งนานแล้ว เด็กป.2 อ่ะ ยังรู้เรื่องนี้เลย แต่คดีเนี้ยต้องขึ้นไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ เพื่ออะไร ก็แน่นอนครับเพื่อตอนนั้น คิดว่าจะสกัดดาวรุ่ง คู พรรคก้าวไกลเอาไว้ ให้เชื่อง เดี๋ยวจะมีปัญหา แล้วเป็นไงครับ สุดท้ายแล้ว ขอชมศาลรัฐธรรมนูญ ที่ได้ตัดสินถูกต้องเพื่อที่บอกนะครับเด็กป.2 อ่ะ อ่านเรื่อง ITV เนี่ย ก็ควรจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า พิธาไม่ได้ผิดเลยในการถือหุ้นในบริษัทที่เจ๊งไปแล้ว แต่สิ่งที่น่า วิเคราะห์ แล้วมาย้อนอดีตหน่อยเนี่ยก็คือ ถ้าคุณพิธารอดเนี่ย เรื่องถือหุ้นในบริษัทสื่อที่เจ๊งไปแล้วเนี่ย แล้วทำไมคุณธนาธรถึงโดน จริงๆแล้วคดีใกล้เคียงกันมากเลยนะ แต่ธนาธรโดนศาลอันเดียวกันเลยนะ แต่อันนึงตัดสินให้ธนาธรโดน อีกอันนึงตัดสินให้พิธาไม่โดน ตกลงการตัดสินอะไรของศาลเนี่ย มันมาจาก โจทย์อะไร หรือว่าอย่างคนไทยหลายคนวันนี้คิดอยู่ ว่ามีคำสั่งออกมาไหม จากอำนาจเก่าๆให้ศาลไม่เอาผิดพิธา เพราะกลัว ว่าเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลาย ยิ่งจะสร้างคะแนนให้กับพรรคก้าวไกลมากกว่านี้ ว่าโดนกลั่นแกล้งตลอด แล้วตอนนี้เอง ก้าวไกลบทบาทก็เบาไปเยอะแล้ว หรือ คิดได้หลายอย่างนะ เหตุผลที่ก้าวไกลไม่เอาเรื่อง คนที่อยู่ชั้น 14 VIP การที่ก้าวไกลไม่โจมตีรัฐบาลมากตอนนี้ ก็เพื่อมีเดียวอะไรกันหรือเปล่า ให้ไม่ให้พิธาผิด หรือล้มก้าวไกล ไม่รู้แต่ก็ ต้องวิเคราะห์แล้วก็ต้องคิดกันดีๆเพราะคดีเดียวกันเลยคุณธนาธรโดนยุบพรรคไม่ได้ยุบพรรคนะยุบคณะกับยุบพรรคสิใช่ แต่พิธาไม่โดน ก็ทำให้คนพิจารณากันว่าตกลงรัฐบาลวันนี้ ทุกคนมาร่วมกันหมดไหม อันนี้ผมไม่รู้ แต่จะให้ผมวิเคราะห์เลยนะ ว่าทำไมวันนี้พิธาไม่โดน ผมก็คิดว่าอำนาจเก่าเนี่ย เขาก็มาวิเคราะห์แล้ว ว่ายังไงก้าวไกล ก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย มากเท่ากับ ถ้าเขาได้ล้มพิธาขึ้นมา ได้ยุบพรรคก้าวไกลขึ้นมา ยิ่งจะทำให้ คนรุ่นใหม่หรือคนที่รักก้าวไกลเนี่ยออกไป มีเสียงมากขึ้น หรือยิ่งสร้างพลังให้กับก้าวไกลในการเลือกตั้งคราวหน้า หรือมีคนวิเคราะห์ไปขนาดนี้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ เพื่อไทยเนี่ย กับก้าวไกลเนี่ย อาจจะมีช็อคเซอร์ไพรส์ มาจับมือกันร่วมรัฐบาล แล้วก็ กีดกัน พรรคที่ร่วมรัฐบาลวันนี้ออกไป เพราะว่าที่ผมได้ยินมาจากพรรค เพื่อไทยนะ เพื่อไทยตอนนี้ทำงานไม่ได้เลย เพราะเพื่อไทยเป็นพรรค ที่ยืมลมหายใจ จากพรรคบิ๊กตู่ พรรคบิ๊กป้อม พรรคนู้นพรรคนี้ งั้นตัวเองสร้างทิศทางให้กับตัวพรรคหรือประเทศชาติไม่ได้เลย งั้นอย่างน้อยมารวมกับเพื่อไทยเนี่ยเหลือสองพรรคเนี่ย อาจจะ ทำให้ทั้งสองฝ่ายรอดในการเลือกตั้งคราวหน้า ไม่รู้เป็นไปได้ไหมก็น่าคิดและน่าวิเคราะห์ การที่ศาลตัดสินออกมาวันนี้นะผมดีใจนะ ผมมองว่าการตัดสินที่ถูก แต่มันก็อด เจ็บใจไม่ได้ ว่าเราไปเสียเวลา เพราะมีนักร้องไม่กี่คน เพราะมีการรับเรื่องคดีที่มันไร้สาระ เสียเวลากันเป็นปี นะ สุดท้ายแล้วก็เป็นคำตอบ ที่ผมบอกนะเด็กป.2 ดู ก็ดูออกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ควรจะผิด บริษัท ITV เจ๊งไปตั้งนานแล้ว ไม่มีบทบาทแล้ว ศาลวันนี้ก็วินิจฉัยออกมาว่ายังมีบริษัทนี้เพื่อเจตนาเดียวเลย เพราะเขายังฟ้องรัฐบาลอยู่ แต่เราก็ไปเล่นในสิ่งที่โง่ๆนะไอ้กฎหมายบางอย่างเนี่ย ที่จะสกัดดาวรุ่งหรือสกัดนักการเมืองหรือสกัดเนี่ยมันเสียตั้งแต่สมัยคุณสมัครสุนทรเวช โดนเรื่อง ทำกับข้าว นะตั้งแต่ นักการเมืองคนนู้นคนนี้ พรรคนู้นพรรคนี้เพื่อไทยก็จำได้ไหมเคยโดนยุบพรรคมาแล้วไม่รู้กี่ที กับสิ่งที่มันไร้สาระ เรารับกันไหมครับว่าเรื่องคุณพิธาเนี่ยเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ในภาวะตอนนั้นที่ยังเลือกตั้งอยู่ ในภาวะที่ต้องสกัดดาวรุ่งชื่อว่าพิธาหรือก้าวไกลเนี่ย ก็ต้องเป็นสาระขึ้นมา สุดท้ายแล้วคืออะไร เนี่ยพูดจริงๆนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะ ที่ผมเห็นว่ารัฐศาลรัฐธรรมนูญตัดสินใจถูก ก็ดี แต่ผมก็ยังอัดระแวงไม่ได้ ว่าตัดสินใจคราวนี้มีใครสั่งมาหรือเปล่า และเหตุผลที่สั่ง ที่จะเก็บพิธาหรือก้าวไกลไว้เนี่ยเพราะอะไร ตกลงมีเดียวอะไรที่ลึกลับกว่านี้ เพราะวันนี้ผมก็ได้เมสเซจมา ในไลน์ผม ว่าคุณทอมเตรียมตัวครับ กลางเดือนหน้า อันนี้มาจากผู้ใหญ่เลยนะ จะมีการเปลี่ยนแปลง การปกครองรัฐบาล อย่างมหึมา พรุ่งนี้ที่ผมเข้าใจมา มีนัดประชุม พวก VVIP ทั้งหลาย เพื่อจะคุย เกี่ยวกับสถานการณ์ของประเทศชาติกับรัฐบาลนี้ สำหรับเดือนหน้านี่ที่ข่าวที่ผมได้มาเลยนะยังอยู่ในไลน์ผมเลยนะ ก็ต้องรอดู ผมไม่รู้ครับว่าอะไรเกิดขึ้นวันนี้เพราะผมมึนไปหมดแล้วธนาธรคดีเหมือนกันเลยโดนผิด พิธาคดีเหมือนกันเลยโดนถูก แต่ก็ถูกที่ถูกต้อง ผมฝากพวกนักร้องทั้งหลายนะ แม่งอย่าร้องกันทุกเรื่องได้ไหม อะไรที่คุณรู้ว่ามันไม่มีโจทย์จริงเนี่ย เพื่อให้คุณได้แสงได้สีได้เสียง คุณก็ร้อง ไปร้องอะไรที่ไม่มีสาระมั่ง ไม่ใช่แม่งร้องทุกอย่าง แล้วผมก็ฝากตำรวจ ขบวนยุติธรรม ศาลนะ วิจัยวินิเคราะห์ดีๆเวลาพวกนักร้องมันร้องขึ้นมาเนี่ย ว่าควรจะรับคดีเลยไหม ไม่ใช่รับขึ้นมาเพื่อจะเป็นสิ่งที่จะมาไว้คู ไว้สกัดคนอื่นเขา ความยุติธรรมไม่ควรจะใช้เป็นอาวุธ เพื่อจะโจมตี หรือจะสกัดความพัฒนาของประเทศชาติแต่วันนี้ครับ กฎหมายเรามีเอาไว้ เพื่อเป็นอาวุธฆ่าคนที่เราไม่ชอบความคิดเห็นที่เราไม่เห็นด้วย ได้ดีที่สุด เสียเวลา ประเทศไทยมันเสียเวลาจริงๆเสียเวลาไปเป็นสิบสิบปี ให้คุณทักษิณต้องไปอยู่นอกประเทศ สุดท้ายแล้วพอเขามีความจำเป็นให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมีความหมาย ก็เชิญเขากลับมาเลย คิดดูที่เสียเวลาไปแค่ไหน เรื่องพิธาเสียเวลาไปแค่ไหน จะมีกี่เรื่องที่ประเทศไทยจะเสียเวลาเนี่ยเราแม่งไม่พัฒนาสักทีเพราะมันมีไอ้นักร้องมันมีกฎหมายที่ไม่เข้าท่าก็คอยดูกันว่าในไลน์ที่ผมได้วันนี้ จะมีอะไรพลิกล็อกหรือเปล่า กลางเดือนหน้า ไม่รู้ แต่ผมรู้อย่างเดียวครับ ผมเชื่อในใจเลย ว่าเรื่องคดีพิธาเนี่ยไม่ควรรับตั้งแต่แรก แต่เมื่อรับมาแล้วก็ยังดีใจว่าเขาตัดสินใจถูก แต่ว่าอดคิดไม่ได้ ว่าใครเป็นคนสั่ง ใครเป็นคนสั่ง มาจากอำนาจเก่าที่พิธาไม่ผิดก้าวไกลไม่ต้องล้มแล้วเจตนาหรือผลประโยชน์ที่จะได้จากสิ่งนี้คืออะไร อย่าลืมนะครับ คุณธนาธรรับเองเลยนะ ว่าได้บินไปฮ่องกงได้ไปเจอคุณทักษิณตกลงเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไม่โปร่งใส ถึงการตัดสินใจวันนี้ผมก็ยังไม่โปร่งใสแต่ไม่เป็นไร ขอชมศาลที่อย่างน้อยตัดสินใจถูกขอบคุณมากครับ